ทางลุมนาพระเจ้าลงไทย
โอ้ไข่แล่นนะ
อ้าว
ก้อยแลนใส่มดแดงมานี่
โอ้ไข่ได้
โอ้
ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เราก็ออกมาหาลัดเสานะตอนนี้ หา หลากกระหอกยามเช้าพอกระหอกตัวหนึงมานี่ก็บ่ได้มัน ขึ้นนี่แหละกระหอกขึ้นไปอุ่มมันเป็นอุ่มใหม่แถวนี้
มีหมากผักหวานสุกนะอยู่นี่ เห็นมากินในหมากผักหวานนี่ มันเป็นหมากสุกแล้ว เสียงกระหอกนะอยู่ฮะ พอกระหอกลายโตเลยแต่บ่ได้มัน นี่ฝนตกหอยอันนี้ก็เริ่มออกแล้วหอยเข็ดนี่ หอยนี่เริ่มออกลายแล้วนี่ ฝนตกเลยเริ่มออกแล้วหอยนี่ก็ เป็นลายหน่วยเลยก็ได้สามหน่วย นะสะออนเห็ดหูนูนี่ลายเลย มันติดดอกงามๆ ไปมันนี้บ่พอยังนะ แล้วบัดนี้สิได้กลับเมื่อบอนพุ่นแหละ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดกินข้าวยังแหละแหละสิได้เมื่อได้มื้อนี้ เดินทางมาบ้าน
ชื่อตกปุ๊กหนึ่ง
<laughs> บ่ถือ
อ๋อคือสิตกข้างในอยู่ทาง บ้องถึงเจอดอกคือตุกคือว่า
ใส่มอง
ชุดชุแลนบ่ตัว
บ่ถือ
ก็ห่อบ่
อืมสองโตก็หอกนะ
อืม อืม
ตัวหนึ่งน่ะแห้งเต็กมาไกลๆหนึ่งบ่ทันมัน ข้าอยากให้มันเห็นเป็นแป้นก่อนมันบ่ซึ้งได้ซะมันคอยคานมา มื้อนี้บ่ได้หยัง หามื้อนี้สิเฮ็ดก้อยแล่นนี่แหละกินมื้อนี้ นะทางทีมงานเฮากะ ผู้หากะตื่นแต่นอนก็มี
เมนูตัวนึงยามกลับมา
โอ้อันนี้หนูกะโอ้ยเป็นแต่อีตนมัน
สรู้เว้ย
เอ้าเฮ็ดกินอันนี้แหละมื้อนี้
ที่อันนี้บ่
นะเฮาสิเฮ็ดก้อยแล่นมื้อนี้ เผาและหลอกออกก่อน
โอ้ถือว่ามือเซียนเด้
นี่ปิ้งปลา
อืม
ทางหน้าหา สิก้อยแล่น
ขึ้นน้อยได้กิน อันนี้ตัวนี้ ชื่อมอง แต่ว่าเนี่ยเราเขาปลาประมาณสิบกว่าตัว
แล่นนี่แม่ไข่ได้แล่น มึงท้องเบ่งอึลืงอยู่ มีไข่แตกออกมาพร้อม
ทางลุมนาพระเจ้าลงไป โปแลนทุกคนลงไปใส่แลน ให้เฮา
ทิมได้เบ็ดนี่
คอย
อืมตัวไข่นะ
ไข่แล่นนะ
ก็
ไข่แล่นนี่มีจักหน่วยเก้าหน่วยบ่
เอาเบิ่งไหมเอาเบิ่งคนเนาะ
จากสองสิบปลายผู้ใด
โอ้มันก็เลยโน่เลยจ้ะ
สองสี่หกแปดเก้า
ชิป
เก้าหน่วย
ชิปพอดีชิปพอดี
อืม
สิบพอดี
สิบหน่วย แสดงว่าแล่นนี่ออกลูก
เก่าเนาะ
ตัวหนึ่งนี่ออกลูกอยู่สิบ
ชิปชิป
เก้าหน่วยได้เท่าใด
เก่าเก่า
เก้าเก้า
อืม
แล้วเนาะหก
ใจละสามใจละสาม
หกหกกับมานะ
อืม
หกหกกับสาม
เดี๋ยวไป
แล่นนี่ได้ลูกเทื่อละเก้าโต
ได้นี่เลย
เป็นบางโตก็มีแม่ไม่
โอ้ไข่มันนะเนาะทำนี้
อืม อ่า เป็นจะแสบไข่แลน ขาวงามเลย หัวมันปีงท่าบีแสบได้
ปีงไว้แล้ว เอียน
อันอันนี้เฮาสิต้ม กับปวกกระดูกอิหยังมันต้ม
เอาไม้นี่มามา เอาให้พา
เป็น กระดูกกับเครื่องในนี่ต้มใส่สมุนไพรแล้วมื้อนี้
หิงก่อน
สีนมันน่ะก้อยสีนมัน
ก็พูดนี่ อ้าว
แล้วก็แล้วนะครัวแลน อันตัวนาสิก้อย อันอันนี้สิปิ้งนี่ใส่กับบี นี่สิปิ้งหัวทาบี
ตัวนี้ เซลเกิด
ใส่เลยใส่เลย
พี่น้องพี่น้อง
นะบีมัน
เอาที่มอปรุงก็คือที่นี่
ตัวนาปิ้งแล้วก็จัง เอาสีนมันก่อย
อืมก็ตั้งอะไรก็ได้
นี่นะสิใส่ต้มกะ
บางๆเล็กหน้าก็ได้
ใส่หมดหัวนี่แหละ
นี่
นี่นะใส่
อันนี้ไปต้มเขาว่าอันนี้
เออแล้วจะแล้วจะนำพดพดไป
น้ำน้ำเดือดอะไรจัง สิเอาอันนี้ลงเครื่องในแล่น ต้มสดมื้อนี้
ทางไม่ได้ขึ้น
ตัวนี้
ปิ้งน้อย
ปิ้งให้มันแห้งแล้วปิ้งเอาสิมันมาก่อย ปิ้งให้มัน
ชีเลนมันชิ้นมัน
อืม สิแล่นฮะละ <laughs>
ได้เป็นมั่นกันเดียวนะ
อันนี้ปิ้งหัวทาบี
แคมได้กันก็ดีถ้ามองฟดก่อน เอาดังกินป้ามองฟดก่อน
ไข่แล่นนี่มีลายได้นี่ต้มไข่หน่อยๆนี่ก็มีนี่
แบบไก่แล้ว
น่าจะเป็นสิบพู้นแหละ
มันไก่กัน
สิบกว่าทั้งหมดแล่นมันไข่ ว่ามีไข่หน่อยๆก็มีนี่กำลังอันนั้นนะ
ไม่น้อยนะครับ ข้างหลังมันนะ
ไข่แล่นลง พวกเครื่องเครื่องในมัน
ลงบ่
ไปที่เนาะน้องไปแล้วม่วน
ต้มไข่แล่นเครื่องใน
มันเป็นทินก็ทินมันเคยว่ามันป้าไม่ได้
เนี่ย
แล้วก็สุกได้ต้มอันนี้เฮา ย่างแต่ทาปิ้งอันนั้นแล้วก็ เอาใบเอากระดูกมันแล้วจังสิมาต้มใส่อีกเทื่อนึง โอ้สุกคักเลยเรื่องคักเลยน้ำต้มมันกะ แต่ก็พ่อนะปิ่งอันนี้เฮาปิ่งพ่อซ้ำล่าแล้วเฮาสิมาจีงเอาซีนมันแล้วไปคั่นสมก้อยบัดนี้
เนาะ เอา สีโลด
ตัวนี้ปิ่งหัวทาบี
มันจะขาตัวนั้นกัน มอนั่นนะ
เอา
นี่นะเอาไปเอาตัวซีนมันไปก้อย
ไปเยอะกัน นั้นนี่ มีใบชิ้นมัน
เอาซอยซีนแล้วแล้วเอาไปคั่นสมบัดนี้
อืมไม่ใช้หักมัน มันใหญ่เนาะ นี่วะ
ปูปูห่างนะ
ฮะ
เออเอาห่างนี่บ่ เอาห่างนี่เอา
เบิ่งมีวะ โอ้
ลายผดแหละ ก้อยแล่นใส่บดแดงหมดเลย
โอ้ไข่ได้
โอ้
เฮ้ย
โอ้ลึกเห็นนะ
เอา
ก้อยแลนจะมาแดงเลยโอ้ผมมีแต่แม่เป้งมันทั้งหมดอันนี้ <laughs> โอ้ไข่มันทั้งหมด
อืม
น้องเอ้ยนี่
แม่เป่งลายอะไร
โอ้ยมันชุกแล้วตัวนี้
ก้อยแล่น ตำพริกใส่บัดนี้
ที่บอกปันหมอนะเพื่อตุยอ่า มันจะมียาวๆอะไรแบบนี้
ใส่พริกป่น
จะพันที่สั่งคือนี้พันมตาชูงนี่นะ มตานะเพื่อชูงก็โดนนี่นี่
เอา
ไปล้างแล้วแหละ
ซื้อเครื่องปรุงเลยยัง
นี่ก็ได้กระป๋องนี่ก็โอเค
โกโก้
เออได้กระป๋องนี่ก็ได้
ปิ้งหัวทาบี้อันนี้
ผักเอาใส่กับเครื่องหอมบ่มีนะทุกคนนะ
มันฮ้อนไว้
ปิ้งหัวทาบี้กับมีอันก๊อกน้ำ
เอาแต่ว่า มีแต่ใส่เกลือใส่นัวก็
แม่น
<laughs> อ่ะผู้ใหญ่เพิ่น
ใส่พริกป่นแล้วก็
อ่ะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ก๊อกผมไม่นั้นเนาะ
อืม
ก๊อกน้ำ
มันจะแห้งคนมีเชื่อน้ำมันชุ่มชื้นอยู่ปะ
เออ มีฝาแล้ว เดี๋ยวฝาไปนี่
เอ๊ะถามเจอ รู้นะ
อืมคัก
อืม
ปิ้งหัวทาบี้มันสีคมๆหน่อยหนึ่ง
เอาไหม
นะก้อยแล่น ผักกับบ่มี ถ้าขัวข้าวขัว ถ้าเอาข้าวขัวใส่ อืม คันคันบ่มีผักยังแซ่บ คันมีผักกว่านี้นะ นี่พอครัวเฮากะ
สบายดีเนาะ
นะพอครัวข้าวขัวกะ
ขนาด
<laughs>
เห็นเด้
น้ำมันนี้
เผ็ดกินแล้วขึ้นมากินอยู่เทิงพี่นะบัดนี้
นี่ไข่มดแดง
นี่ก็โอ้ไข่มดแดงนี่ ลายอยู่เนาะ
อืม
ต้มข้างใน กับกระดูก
มาได้เฮาได้ ไปกินข้าวทั้งเทิงนะทุกคนเนื่องจากมันมันมี
มีไข่แล่นพร้อมนี่
เอาไปกินอยู่
ซิมเบิงไข่แล่น
แต่ชอกติ๊บนี่ว่าชื่อติ๊บนึงไม่ใช่บ่ ติ๊บน้อยเฮานะ
อืม เป็นเด้อ
ไข่
มาวันนี้หากับปิ้งหนูปิ้งปลา
ไข่ยัง
ปิ้งเล่น
ไขมัน
ไข่มัน
นี่น้ำ ต้มเพิงเล่นนะ
ตับแล่นอันนี้
ไข่นะ
อืม
ก้อยเล่น
ไต่ไต่เลยเนี่ยมัน เอาห้างมาตั้งเตา
อาหารนำมันนี่ไม่ก้อยแล่น
กินอันเดียวนึง
แต่มืดบ่
ก็กินอันหนึ่ง
อืม
เออสี่มือเถอะ
มันแตก
มันหายตัวเองมัน
อืมอืมมันแตกเป็นอะไร
นี่ เอาไป
ต้มเพิงแล้วเนาะ
อ่ะ เมนูเด็ดๆนะนะมันนี้นะ
อันนี้ไข่มดแดง
แดง
ลองเบิ่งได้
นี่คือหน่อไม้ชม
ไข่มดแดงครับก้อยแล่น มดส้มกระต่ายอยู่
ปับปุบปับอยู่เนาะ กาลีว้าว
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน
อืมมีทันเบาะมีทันเบาะแต่ปะนี่
โอ้ย อืม
กินเยอะๆแล้ว
อยากเมดละ เม็ดละ
อืมตัวยังจะชิมหมูหมดละ
โอ้ย ตับแลนตับแลน ตับมูตับมู อืม ตับแลนพี่น้องอ่ะ อืม
น้อยมากเลย
อืม แซ่บอยู่
ไม่หนึ่งแดงยังบุเจ้าคานะเขาเจ้ามันมากินกะ เราอื่นไม่ได้ครบ
ครบคือกันนั่นแหละ
มันพยายามเนาะ เวลากินมันต้องปุบปับปุบปับ
อืม
มันอดไม่ได้ได้
นอน
เอา อันนี้ก็ผมอยู่ในสมัยอยู่ บอกบุบับเนาะ
เอาเพิ่ม อืม
สูตรน้ำต้มสมุนไพรคักจีดอก
แล้ว น้ำต้มพลังใบบ่
กินไปเลย กินที่เธอก็ยังแซ่บอยู่ปิดปลานี่
แสบแห้งทั้งน้ำเมื่อขาวติ๊บหนึ่งละ
แซ่บขนาด
ลองเธอเทแล้วมั้ง
อืม กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ จะหน่อยแล้วสิได้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อบัดนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้
ตาจะมุนไพ่กับมีเมื่อนะบ่
ทางทีมงานก็เก็บเครื่องเก็บของเมื่อ นี่นะ
โอ้
ไม่ไม่กระเด็นขึ้นมาใส่
โอ้ยไหวมีโค้ลูกกินนี่
ฝนตกแห้งครับเมื่อกะ เปียกเมื่อทีมงานกะ ฝนตกหนักนะตอนนี้
โอ้ยแล้วทำมาแล้ว
อ่ะ ทีมงานกับเปียกปากันหัวหัวลมดีละกับมองซ่า
นอนนอน
ติดรถร้อนวันนี้
ไปหาไหมไปไป
เอาเชื่อไหม
ต้นนี่ซะเออ
ฮะ
หมุนออกก่อน
พูดกันดีไหม
เอาเราบีกันนะจ๊ะ
มันบริออตัวนะ
เออ ได้หรือเปล่า
ยังยังยัง
ยกขึ้นอีกบ่
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
อึ๊บ
ยกขึ้น ยกยกขึ้นดู
แล้วเฮาก็ได้กลับมาหอดเฮือนนะบัดนี้มาหอดครับ ทั้งคนทั้งแดดมื้อนี้แล้วก็มาหอดเฮือนกับฝนตกอีก นะเครื่องของเฮาก็ทันได้เอาลง อะไรคลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละบัดนี้ผมขอขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่